สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการประกอบราวตากผ้า2บานนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดของเราจะมีทั้งหมด 12 อย่างนะคะ ลูกค้า ขั้นตอนที่1นะคะ ให้นำพลาสติกเบอร์1นะคะ ที่มีจำนวนทั้งหมด2ชิ้นนะคะ รูปร่างลักษณะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ และเหล็กเบอร์2นะคะ เสียบเข้าไปเลย ดันเข้าไปให้สุดเลยนะคะ ลูกค้า เสียบเข้าไปให้แน่นนะคะ ทำเหมือนกันทั้ง2ด้านเลยนะคะ ลูกค้า เสียบลงไปเลยนะคะ จะได้รูปร่างลักษณะหน้าตาแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ลูกค้า ให้นำเหล็กเบอร์3สีดำที่มีจำนวน4ชิ้นนะคะ เสียบบริเวณตามมุมขอบทั้ง4มุมเลยนะคะ ลูกค้า ดันลงไปให้สุดเลยนะคะ ลูกค้า เพื่อความแข็งแรงนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับขั้นตอนที่3นะคะ ให้ลูกค้านำพลาสติกเบอร์4สีดำจำนวน2ชิ้น เสียบบริเวณมุมเสาทั้ง2ด้านเลยนะคะ ลูกค้า ค่อยๆเสียบนะคะ ลูกค้า แล้วดันลงไปนะคะ ทำเหมือนกันทั้ง2ข้างเลยนะคะ ลูกค้า จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ ลูกค้า ให้ลูกค้าหมุนจุกพลาสติกด้านบนนะคะ ของพลาสติกตัวเบอร์4นะคะ หมุนออกทั้ง4มุมเลยนะคะ ค่อยๆหมุนนะคะ ลูกค้า แล้วลูกค้านำเหล็กเบอร์5นะคะ ที่มีจำนวน4ชิ้นนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ แล้วนำจุกพลาสติกอะค่ะ ปิดตามลงไปเลย แล้วหมุนนะคะ ให้ทำให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะคะ ลูกค้า รูปร่างลักษณะหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับขั้นตอนที่5นะคะ ให้ลูกค้านำยางเบอร์6นะคะ เสียบไปบริเวณเสาด้านหน้าของเสาเบอร์5นะคะ เสียบเข้าไปเลยนะคะ ลูกค้า หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นำปีกไม้แขวนเบอร์7จำนวน2ชิ้นนะคะ ใส่ลงไปเลย ทีนี้ปีกไม้แขวนของเราก็จะไม่ร่วงลงมาแล้วนะคะ มาถึงวิธีการประกอบราวตากผ้าด้านบนกันแล้วนะคะ ให้ลูกค้านำข้อต่อเบอร์ 8 และเหล็กเบอร์ 9 นะคะ เสียบเข้าตามมุมทั้ง 4 มุมเลยนะคะ รูปร่างก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า หลังจากที่ลูกค้าประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ลูกค้าถอดจุก หมุนข้อต่อพลาสติกเบอร์ 8 นะคะ ลูกค้า หมุนทั้ง 4 มุมเลยนะคะ ลูกค้า แล้วให้ลูกค้านำเหล็กเบอร์ 10 นะคะ ที่มีจำนวน 4 ชิ้น ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วนำจุกปิดเหมือนเดิมเลย หมุนเข้าไปเลยนะคะ ลูกค้า ทำเหมือนกันทั้ง 4 มุมเลยนะคะ ลูกค้า หลังจากการประกอบเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าจะได้ราวหน้าตาประมาณแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าหยิบจุก ปิดขอบนะคะ เบอร์ 11 สวมเข้าไปบริเวณตามขอบมุมทั้ง 4 มุมเลยนะคะ ลูกค้า หลังจากประกอบราวตากผ้าด้านบนเสร็จแล้วนะคะ ให้ลูกค้านำราวลงมาเสียบกับตัวฐานได้เลยนะคะ ลูกค้า หลังจากนำราวด้านบนและฐานมาประกอบกัน หน้าตาของราวก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ให้ลูกค้านำล้อเบอร์ 12 นะคะ จะมีทั้งล้อที่เป็นแบบล็อกและล้อที่เป็นแบบไม่ล็อกนะคะ ลูกค้า ให้ลูกค้านำล้อแบบที่ล็อกนะคะ สวมเข้าไปเลยค่ะ บริเวณใต้ล่างฐานทั้ง 4 มุมนะคะ วิธีการสอนล็อกล้อนะคะ ลูกค้า ถ้าหากล้อตัวที่เอาไว้สำหรับล็อกนะคะ ตัวล็อกล้อยังอยู่ด้านบน อันนี้ลูกค้าสามารถเลื่อนได้นะคะ แบบนี้เลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกค้าอยากล็อกล้อนะคะ ลูกค้ากดลงนะคะ ทีนี้ล้อจะไม่ไปตามแล้วนะคะ ลูกค้าสังเกตเห็นไหมคะ วิธีการยืดหดเก็บราวนะคะ ลูกค้า ให้ลูกค้าคลายล็อกบริเวณข้อต่อพลาสติกเบอร์ 8 นะคะ หมุนออกมานะคะ แล้วดึงออกมาได้เลยนะคะ ลูกค้า ถ้าหากลูกค้าจะดึงเก็บลูกค้าก็คลายล็อกออกแล้วก็ดันเข้าไปแล้วก็หมุนเก็บได้เลยนะคะ หากลูกค้าต้องการจะปรับระดับความสูงต่ำนะคะ ให้ลูกค้าคลายล็อก จุกพลาสติกเบอร์ 4 นะคะ คลายออกทั้ง 4 มุมเลยนะคะ ลูกค้า หลังจากคลายออกแล้วลูกค้าสามารถดึงยืดหดได้แบบนี้เลยนะคะ